ายนี่เองค่ะ เช้า นี้ก็ท่านอาจารย์ให้ทบทวนเรื่องศีลนะแต่กรณีนี้คือมีคู่กรณีค่ะท่านแต่พอเจ้าตัวเขาทำกิริยาว่าอย่างนี้ปุ๊บท่านก็สะดุ้งเลยเอ๊ะเราละเมิดไป แต่กรณีที่ว่าอาอาครึ่งบุญนะคะเขาจะเฉาะกล้วยพอดีพวกเราเฉาะกล้วยมันใช้เลื่อยตรงนั้น ทีนี้โยมก็บอกเอาอะไรเฉาะโยมบอกว่านี่ไงเขาเฉาะอย่างนี้เขาบอกไม่เอาอ่ะไม่มีแรงเขาว่าอย่างเงี้ยโยมก็เลยบอกว่าเอาไม่ไม่เอาก็ไม่ทำโยมว่าอย่างเงี้ยไม่เอาก็ไม่ต้องทำโยมว่าอย่างเงี้ยคุณเขาสะบัดไปเลยโยมก็เอาตายแล้วเราทั้งนั่นน่ะโยมก็ นั่นกันท่านเราละเมิดหรือเปล่าท่านวิเคราะห์จิตให้โยมหน่อยว่า โยมไม่สำรวมหรือเปล่าหรือว่าในกรณีนี้โยมจะไปคล้ายๆเปลี่ยนเปลี่ยนทางจิตวิญญาณเขามากน้อยแค่ไหนอาจารย์อนุเคราะห์โยมด้วยค่ะ ส่วนใหญ่โยมจะอย่างนี้นะเจ้าค่ะทั้งเสียง
ก็ถ้าเราไม่มีจิตที่เป็นอกุศลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ กรรมกิริยาที่ไม่รอบ ใช่ไหม ก็ทำให้ผู้อื่นเนี่ยไม่สบายใจ ได้ ใช่ไหมถ้าเขาฐานไม่แข็งแรงเขาก็จะตอบโต้อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเขาแข็งแรงเขาจะรู้สึกว่าโอ้ สอบถามดีๆเป็นยังไงเหรออย่างนั้นนี้อันนี้ต้องถามคนที่ถูกพาดพิงนะ ใช้สิทธิ์ในการพาดพิงนะ สะบัดจริงอย่างที่ อย่างที่หมอเขาบอกก็ปะ ไม่ได้เอาพูดพูดพูด เพราะว่าเพราะ การการกล่าวหาว่าเขาสะบัดมันเป็นคำพูดที่เป็นการกล่าวหาไง
ไม่ไม่ได้คิดอะไรค่ะเพียงแต่บอกว่าไอ้เส้นมือไม่ค่อยดีเส้นอักเสบก็เลยว่า
อืม
กล้วยมันแน่นไปอะไร
อืม
แต่ใจคิดอยากจะทำอยู่ก็ไปถามคนนู้นคนนี้พอดีอาโก้ก็เลยหยิบเลื่อยให้
อืมอืม เพราะงั้นเพราะงั้นหมอบัวดาวเวลาจะพูดเรื่องนี้ต้องเผื่อไว้ด้วยก็เห็นกิริยาเขาสะบัดแต่จิตใจก็ไม่รู้ของเขานะแต่มองลายข้างนอกเหมือนสะบัด
คือว่ามันจะฟุ้งไปยังไม่ได้ล้างภาชนะตัวเองอะค่ะเพียงแต่ว่าเราอยากจะไปทำงานส่วนกลางก่อนเพราะว่าคิดว่ากินข้าวมา
อืม อืม
ตรงเห็นตรงนี้
ไม่ได้สะบัด
ไม่ได้สะบัดคือรีบ
ไม่ได้ สะบัดสะบิ้ง
รีบไป <laughs> เพราะว่ายังไม่ทำก็เลยจะไปรีบไปล้างภาชนะ
แต่ว่า สบายสบายแต่ยอมรับยอมรับว่าฝีมือไม่ถึง
<laughs> มันจะเป็นคนอย่างนั้นนะพอเรื่องนี้ไม่ได้ไปปึ๊บไปอีกเรื่อง
เอ่อ อืมแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ถูกพาดพิงรู้สึกไงบ้าง
<laughs> ก็รู้สึก เออเรา
เอ๊ะ ทำไมมาว่าเราขนาดนี้เหรอ
ไม่ไม่
ไม่รู้สึกไง
คือว่าก็ดีนะเออเราไม่รู้ว่าเราเป็นคนแบบนี้อ่ะคือเราจะได้รู้ขึ้นไง
อืม
ว่าอะไรให้มันนิ่มหน่อยอ่ะปึ๊บปั๊บ
เอ่อสบายเร็วเกินไปถ้าเร็วเกินไปเขามองว่าสะบัด
เขาบอกขอบพระคุณ
เขาถ้าเป็นคนข้างนอกเขาเรียกว่าสะบัดก้น
<laughs> ใช่
นะก็บอกโอ้เราก็ต้องรู้จักมีสมมุติ นะ